สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะก็วันนี้ก็มาอยู่กับเกมครัวสัตว์หรรษาเป็นเกมใหม่เนาะ ก็ขอไม่เรียกชื่ออังกฤษเดี๋ยวจะมีคนด่าว่าอ่านชื่อก็ผิดอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ก็เลยไม่พูดแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะหาว่าอ่านผิดนะ ก็บางคนอาจจะงงเอ๊ะทำไมถึงมีแบบมีแสงวิ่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 งอันนี้ด้วยนะก็ มัน บางคนอาจจะถามว่าแบบแอปอะไรอะอยากไปโหลดบ้างอะไรเงี้ยก็บอกเลยว่ามันไม่ใช่แอปนะ คือมันเป็นตัวแบบอัดหน้าจอของที่เขาแบบแถมมาในเครื่องอยู่แล้วอะ ทุกเครื่องเขาต้องมีนะพวกอัดหน้าจออะไรอย่างงี้นะ ก็เกมนี้เนี่ยอาจจะดูน่าเบื่อนิดนึงเนาะเพราะว่ามันก็แค่แบบ ทำงานอะไรอย่างเงี้ยแค่เนี้ยก็แบบ มันดูง่ายๆแบบไม่มีอะไรเลย แต่ว่าเราของเราเนี่ยก็จะ คือรู้แหละว่ามันดูไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเราก็พยายามจะให้มันมีแล้วกันนะ ทำไมกดช้าจังเลย เอ้ยเม่นเม่นเม่นมีเม่นเหรอ มีลูกค้าใหม่หรือลูกค้าเก่า ไม่รู้อะ ไป เจ๊เหมียวเขาต้องการอะไรนะฮะ ดูก่อน ความไม่มีเพราะว่าเราซื้อไปแล้วนะ นะ รับไปเลย โอเคฮะ แล้วก็ยังแบบไม่ได้เก่งเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะไปที่สวนด้านหน้าเนาะ มี login เราไม่ได้ login เนาะ เราใช้แบบหมวดเยี่ยมชมเฉยๆนะฮะ แบบนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะ เราจะโปรโมทมาเยอะๆเลยนะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาปลดล็อกสูตรใหม่ๆกันดีกว่าเนาะ เกมนี้เนี่ยเราคิดว่าผู้ชมต้องเบื่อแน่เลยอะเพราะฉะนั้นก็จะเล่นน้อยนะ คะแนนรีวิวยังไม่พอนะโอเค พนักงานทั้งหลาย ปูเสฉวน ใครนะ โอเค ไปเรื่อยๆคือมันจะกดช้าเพราะว่าเราอัดหน้าจอด้วยนะ มันก็จะแบบมีความค้างนิดนึง เฮ้ย จะสั่งอาหารอะไร กินไปดิ จีจี้ทำให้เหรอ เอแมวชื่ออะไรนะ ชื่อว่า นี่นะจีจี้ จัดการจีจี้ เนี่ย เราก็เพียงแค่โปรโมทเฉยๆแค่นี้นะก็ง่ายดีนะ ก็เกมนี้ไม่มีอะไรนะบอกไปหลายรอบมากนะคะว่าเกมนี้ไม่มีอะไรเลย พี่เสือมา โอ้ เงินอยู่หลังบ้านเต็มเลยนะ พนักงานเก็บเงินอะมีไหมฮะ พนักงานเก็บเงินมีไหมเฮ้ยอันนี้มาไอ้นี่มาต้องรีบเอาต้องรีบเอา กดโกดให้ได้มากที่สุดนะ มันกดช้าด้วยนะประเด็น อย่าเพิ่งไปสิอย่าเพิ่งไป เราต้อนรับคุณมากเลยนะ ไม่สนใจสิ่งอื่นนะ เอาเงินเอาเงินเอาเงิน คุณมีแพนด้ามาเพนดี้มาเพนดี้มีแพนด้าโอ เคนะหมดแล้วไปได้ไปไหนก็ไป ไม่ให้ตังค์แล้วชิโอ้ โปรโมทต่อโปรโมทต่อเอ้ยภารกิจได้แล้ว ฮะ ก็ต้องมือแบบพลันพลันกันนิดนึงนะฮะ ชิบชิบโอเค ไป เขาให้ทิปเราเยอะมากเลยอ่ะหนูไอ้เจ้าหนูจิ๊บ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 โอเค เอาไปพนักงานจีจี้ทำอะไรได้บ้างนะ สั่งอาหารให้แทนอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่สั่งอาหารเสิร์ฟอาหารให้แทนอย่างเงี้ยหรอ ดูพนักงานซะหน่อย จ้างได้จ้างได้จ้างได้ จ้างได้นอกนั้นจ้างไม่ได้ คืออันนั้นอันอื่นมันทำไม ลูกค้าสั่งอาหาร นานนะเองเนี่ย น้องส้มนักกวาด กวาดขยะทั่วร้าน เฮ้ยไม่พออ่ะ เอาติ๊บเพิ่ม <laughs> จะเอาติ๊บเพิ่ม โอเคนะ เมนมาอีกแล้วนะ มีแล้วเหรอเราอะ กดเหนื่อยจริงๆเลย ก็ได้ ทุกคน <laughs> ไม่ต้องกดเองต่อไปนะฮะ ชิวมากนะฮะ เฮ้ยไอ้จิ้งจกน้ำมันจิ้งจกอะไรล่ะจิ้งจกน้ำมาแล้ว เดี๋ยวนะ อันนี้ดิ โต๊ะนั่งเข้าไปเลย ยังไม่มีโอเค ไม่เคใดๆน่าจะมีแล้วมั้ง อุ้ยออกมาเยอะมาก <laughs> ไม่อวดไม่อวดไม่มีใครให้อวด โอเคนะ ซื้อสูตรใหม่แล้วกันเนาะ สูตรเก่ามันแบบยังน้อยไปนะลูกค้าไม่พอใจ นี่ได้แล้ว ยังไม่ไหวนะ นี่คืออะไรอะลูกชิ้น จะไม่ได้แล้วอะ ภารกิจเดี๋ยวนะ โอเครับแล้วนะ โอเคนะเราเป็นคนขี้เกียจนะต้องจ้างพนักงานนะ <laughs> แล้ว ยังไม่พอ ไม่ละขอบใจ อะไรนะอะไรนะ อะไรนะ ไปสถานที่เติมคืออะไร เติมเงิน แล้วเพชรจากไหนอะ ไม่รู้นะช่างมันโอเคฮะ หักเงินเดือนแล้วไอ้พวกนี้ทำงานช้า <gasps> ตายไปเนี่ย นี่ไงตรงนี้ว่าแล้วต้องเต็มแน่ๆเลย เงินก็ยังไม่พออยู่ดี ท่านให้ค่าซื้ออะไร เสียงดังจริงๆเนี่ย รับเลยรับเลย แพงอะ เดี๋ยวก่อนจะแพงขอนี้สักหน่อย จ้างมาเลยวู้ฮู้ เมียวเมียวเมียว ร้านเราจะต้องเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน โปรโมทด้วยมือตัวเองก่อนฮะ พนักงานตัวนี้จะรอดหรือไม่ ต้องคอยดูนะครับ นานอะ <laughs> บอกเลย นานอะ ไม่คุ้มค่าเลยนะ เขตร้านอาหาร ไม่พออะ พนักงาน ชิมมี่ผู้จัดการร้าน เพิ่มคะแนนการเคลื่อนที่ไล่ลูกค้ามาก่อกวน ไม่เอาอะ ไรประโยชน์ <laughs> ไอเนี่ยคือตัวอะไรเนี่ย วีนี่แหละ ที่เราก็หามานานแต่ว่าแพงมาก เก็บเองก็ได้ ไม่แคร์ ภารกิจอะไรอีก ตรงนี้ โอเค ฮะ เก็บ นี่แต่ละตัวนี่ก็พักนานจริงๆนะ อีกเท่าไหร่ซื้อได้แล้ว โอเค ตังหายไปแล้วนะ รับเลย ปลาแห้ง พอไหว ใจไหวอยู่ ไป รับ นี่คืออะไร หางตัว อ๋อ ไม่พออีกแล้วนะ โอเค ไป ตรงนี้ โอ้ เต็มเลย แล้วไอแมวนี่มันทำอะไรได้บ้างนะ ดูมันจะช่วยอะไรไม่ได้ <laughs> มองห้อง อ๋อ จับมาอยู่ตรงนี้อยู่ได้ไหม เขาเป็นพนักงาน เฮ้ย อันนี้อีกแล้ว ได้สิ ก็ตอนนี้นะคะ ก็จะแบบให้เล่นไปเยอะแล้วเนาะ เล่นจนแบบเครื่องมันบอกว่า โอเค พอแล้วฉันไม่ไหวแล้วจ้า ขอดูแบตหน่อย โอเค แบตยังไหว แต่ว่าแค่นี้ก็ได้เนาะ เนาะ เอาไว้วันถัดๆไปแล้วกันเนาะ ก็วันนี้เนี่ยเราก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่า ก็แบบค่อนข้างที่จะเล่นเยอะแล้วเนาะเล่นเครื่องมันก็ร้อนๆละนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรับทิปก่อน ทิปสำคัญกว่านะโอเค แมวนี้ก็นะพักนานจริงๆ ถ้าเราจ้างพนักงานเยอะๆนี่มันคงไม่ต้องทำอะไรนะมั้ง